จำหน่ายอุปกรณ์เกมและจอยเกมเล่นคอมลุยเกม FIFA ONLINE3 จัดส่งทั่วประเทศ ร้านไอเดียดี ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยจ้า
สวัสดีค่ะวันนี้ก็กลับมาพบกับ Meaw Meaw Channel อีกแล้วนะคะ โดยวันนี้เราจะมาเปิดกล่องใหม่นี่เลย 06 World นั่นเองนะคะ เดี๋ยวก็ตามแบบฉบับพี่เหมียวเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ก็เดี๋ยวจะซื้อเลยปุ๊บเปิดเลยตามแบบฉบับพี่เหมียวเลยนะจ๊ะมันอยู่ไหนละเนี่ย รอแป๊บหนึ่งนะ โอเคอยู่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิดเลย เริ่มกันที่ top 100นะคะ โดยเราหวังสูงสุดของปีนี้อยู่แล้วนะคะ ก็คือโรเบโตคาร์ลอสนั่นเองนะ ว่าเราจะได้เขาไหมนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย top 100มายัง ตึงเอ็กเซียงว้าคาโนวาโล ยังไม่รู้จัก โอ้โหแฟรงค์แลมพาร์ดยังไม่โดนนะ ยังไม่ใช่นะ แต่ก็ถือว่ายังโอเค ถือว่ายังได้อยู่นะคะ คานาวาโลนะอ่ะไปดูที่ top 50เราจะได้อะไรกันบ้างนะพี่เหมียวค่อนข้างหวังตัวที่ดีนะ เพราะว่าทุกคนค่อนข้างอ้าวเอ็กเซียมาอีกแล้ว ทุกคนค่อนข้างคาดหวังอะโรเบโตค่ะแล้วเพราะว่า พี่เหมียวไม่เคยเปิดพลาดอะดีมาตลอดนะ ไม่รู้มันจะมาหรือเปล่า ป๊อตติก็มานะดู ต่อไปที่ top 30คือค่อนข้างหวังอะหวังมากอะแต่ว่ามีคนแอบแช่งพี่เหมียวอยู่ใช่ไหม แกรี่เนวิล โอ้ยังสงสัยท่าทางจะชั่วเอ็กเซียงมาอีกแล้ว เอ้ยไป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  ลุ้นลุ้นเปิดดูยาวๆ จอก้ามาแล้ว โอ้ยเรามาแล้ว ไม่มีใครเคยทำได้เหมือนพี่เหมียวนะ เปิด2ตัวดีติด ในกล่องนี้เลยนะโอ้โห ไม่มีไม่น่ามีเลยโหเป็นไง2ตัวติดกางก้าโรเบโตคาร์ลอสเป็นไง มันมาตามที่พี่เหมียวเรียกร้องกันเถอะแต่ว่ายังไม่จบเพียงเท่านี้ยังมีอีก ถือว่าโอเคนะ ไปตัวท้าย แวนเดอร์ซาก็ถือว่าโดยรวมค่อนข้างคุ้มนะคะจ้ะส่วนกล่องนี้ใครไปเปิดได้อะไรกันมาก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่เหมียวกันด้วยนะจ๊ะนะสุดท้ายนี้คลิปเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ โดยเราจะมีไฮไลท์ลูกเตะของโรเบโตคาร์ลอสนั่นเองนะคะ ให้ชมกันว่าทำไมพี่เหม่งเขาถึงมีค่าตัวแพงขนาดนี้นะจ๊ะ เราไปดูกันนะคะ บ๊ายบาย